สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 18 ตุลาคมครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัสเซียนะครับรัสเซีย รอบแรกรัสเซียก็เบาๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าชอบแนวทางนี้ครับถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้เนาะ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ อาจจะเบลอๆงงๆครับเพราะว่าหุ้นทางเสงออกผลกวนประสาทครับ เอาจริงเมื่อเช้าได้พูดถึงฮะ ไอเว็บที่มีปัญหา ไอพวกเว็บไอเว็บที่มีปัญหาที่ออกผลนะ มันฉลาดมากดันไปเอาเว็บที่มีปัญหามาออกผลนะ บ่ายเว็บนั้นเหมือนเดิมครับมันยังมีปัญหาเหมือนเดิม เว็บอื่นหมดเว็บอื่นทางเสงขึ้นบวกหมด มีเว็บนั้นนะมีปัญหา ไอเว็บที่มีไอเว็บที่เขาเอายึดผลเมื่อเช้ามาลงอ่ะ ผมว่าเมื่อเช้า357 357ไอ้39ถูกต้องแล้ว 3R ผมว่า357R 359ผมว่าถูกต้องแล้วแต่ ดันไปเอาเว็บผลที่มีปัญหาผมก็บ้าบอจริงแต่ก็เนาะเราก็ ไปเอาไปย้อนเวลาไม่ได้ <laughs> ไปทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเป็นคนออกผลนะครับ ดันไปยึดเว็บหลักนั้นไปยืมดันไปยึดเว็บที่มีปัญหา บ่นพอแล้วโอเคครับ รัสเซียวันนี้เบาๆไปก่อนครับรอบแรกครับรัสเซียเด่นสุด3ครับ เด่นสุด3รอง0ครับ ผมว่าน่าทั้ง3ทั้ง0น่าจะมาครับแต่จะมาแยกกันหรือมาคู่เป็นไปได้ครับ เนาะ73 00ครับผมจับที่ลบนะครับ หุ้นลบอาจจะสลับ003773ไอ้0037ได้นะครับไอ้0073ได้ ไม่อัดรถไม่วิ่งพออัดคลิปรถวิ่งดีนะพูดถึงผมก็แปลกดี <laughs> แล้วก็88 85ครับ จับที่ลบนะครับถ้าขึ้น หุ้นขึ้นบวกเบาๆหน่อยแล้วกันนะครับ100มา0ครับ100มา0ครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นรัสเซียเนาะแต่ยังไงก็รอบแรก ก็ดูทางไปเบาๆก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันที่อังกฤษและเยอรมันครับสวัสดีครับผมรวยๆทุกท่านครับ